ครับผมสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆนะอ่าเห็นหน้าเห็นตากันก่อนนะครับอ่าสำหรับผมและชอบชอบมัดหัวจุกๆแบบนี้นะครับมัดแบบนี้นะครับ อ่าเพราะมันเปื้อนน้ำมันนะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะให้เพื่อนๆดูตรงนี้นี่ เครื่องตัดหญ้านะครับ อ่า พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ อ่า เครื่องตัดหญ้าเครื่องก่อนนะครับ ลูกค้าเติมน้ำมันเครื่องเกินมานะครับอ่าให้ดูเครื่องนี้นะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับนี่ผมเทให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะครับ เป็นการทดลองนะครับ ทดลองทดสอบให้ดูกันเลยนะครับ จะเทให้ดู เครื่องนี้เพิ่งประกอบเสร็จใหม่ๆนะครับเทลงไปเลยครับน้ำมันนะ เทลงไปเลยเทให้เกินไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับอาจจะเติมแบบนี้มาก็ได้นะครับ เติมแบบนี้นะครับ เพราะเครื่องก่อนนะครับผมตั้งแบบนี้นี่ล้นออกมาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนเห็นไหมตั้งปุ๊บล้นแบบนี้นะครับเครื่องก่อนนะผมก็จะเติมแค่นี้ให้ดู แค่นี้ผมก็ว่าเยอะแล้วนะครับ ตั้งเครื่องปุ๊บล้นออกมาเลยแบบนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะ ให้ดู เป็นอุทาบรูนะครับอ่า แล้วก็จะดึงให้ดูนะครับ ดึงให้ดูเลย น้ำมันมันจะล้นออกมา ตรงนี้หรือเปล่านะครับนี่ เขาบอกว่า ไม่ล้นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ดึงไปเรื่อยๆ หัวเทียนก็ไม่ได้ใส่ ดึงไปเรื่อยๆ กำลังอัดมันก็จะดันขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวใส่หัวเทียนเข้าไปก่อน แรกๆเครื่องอาจจะติดได้นะครับ สำหรับเคสนี้นะเครื่องอาจติดได้นะครับ อพอน้ำมันล้นออกมาตรงนี้แล้วเข้าไปปากคาร์บูเรเตอร์นะ ทีนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ ข้างในมีแรงดันนะครับ ข้างในก็มีแรงดัน ดึงไปเรื่อยๆแบบนี้สมมุติเพื่อนๆนะครับสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทติดปุ๊บ เครื่องรอบสูงๆนะครับ น้ำมันเครื่องเขา น้ำมันเครื่องนี่ก็ล้นออกมาทางนี้นะครับ อันนี้ผมทดลองให้ดู ดึงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ถ้ารอบสูงๆนี่ขึ้นมาแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ ขึ้นมาแน่นอน ทำให้ดู กรณีนี้ บางคนนะครับไม่เคยเติมไม่เคยใช้นะครับ ก็จะใส่แบบนี้ เพราะว่าเยอะเหมือนกันนะครับเครื่องนั้นนะ นี่เขาจะใส่แบบนี้นะครับ ไม่เหลือแล้วครับแบบนี้ ล้นแน่นอน ตอนนี้ ยังไม่ล้นออกมานะครับเนี่ยยังไม่มีอะไรนะ ไปให้ดู ดึงใหม่ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหม ล้นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยล้นไหม นะครับล้นออกปากไหมครับนั่นนั่นไงนะนั่น อ่าไม่เชื่อผมอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวผมล้างเครื่องใหม่ก็ได้ครับ เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวดึงให้ดู นั่นล้นออกมาเลยเห็นไหม นั่น นั่นล้นไหมครับล้นไหม นี่นะครับ อ่า โอเคนะครับรู้เรื่องนะครับผม อ่า ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามารับชมนะครับ อ่าในการทดลองนะครับ คลิปนี้ก็ เอ่ยคำว่าสวัสดีครับผม